CuteCast Podcast CuteBoy
ถึงเวลาของเราแล้ว
เวลาอะไรเอ่ย
เวลาที่เราจะคุยกันในเรื่องของจุดเริ่มต้นในการแบบว่าก่อนที่เราจะแบบยังงงๆแงๆกันอยู่ในเรื่องของการแต่งตัว ตั้งแต่วันแรกจนถึงวันที่แบบมันมีก็เรียก
อืม
turning point อะใน part ของการ
inspiration อะไรต่างๆ หรือว่าสิ่งที่ชอบ แนวที่ชอบอะไรอย่างเงี้ย
ปกติเราสัมภาษณ์ก็จะแบบเฮ้ยจุดจุดเปลี่ยนในชีวิตคืออะไรใช่ไหมอ่าในเรื่องที่มัน impact มากๆแต่เนี้ยเราจะคุยแค่แบบเรื่องแต่งตัวล้วนๆเลย เออ อี พี สี่แล้วนะครับมันมีส่วนมากน้อยแค่ไหนวะถ้าในมุมพี่ว่าแบบมันที่มีอิทธิพลต่อการแบบมาทำ CuteBoy เลยอะมัน
ของของพี่อ่ะ
เอาเอาเกริ่นก่อนแล้วกันอันนี้
เปอร์เซ็นต์ที่เยอะจะเป็นเรื่องดนตรี
ดนตรี
ใช่เรื่องดนตรีจะมีเปอร์เซ็นต์เยอะกว่ากว่าเกมกว่าหนังอะไรพวกเนี้ยที่
ที่
ที่ที่มีผลต่อการแต่งตัวแล้วก็ความชอบอันนี้ถ้าถามพี่อ่ะอันไหนที่มันทำให้เรารู้สึกเราเราเราชอบดูอ่ะถ้าถ้ามาจากวงดนตรีแนวนี้แต่งตัวแบบเนี้ยจะมีสัดส่วนที่มากกว่า
อืมก็อ๋อหมายถึงว่าหมายถึงว่าเป็น perform ด้วยหรือป่ะ
ใช่ใช่ใช่ตอนโชว์ใช่ใช่ใช่หรือแม้แต่หรือแม้แต่
ตอนโชว์ตอนเล่นอะไรอย่างงี้ป่ะ เออ
image ของวงวงนี้แต่งแบบนี้
มี character แนวนี้
ใช่ ใช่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 
แต่ว่ามันก็เป็นส่วนที่แบบทำให้พี่อยากทำ CuteBoy ด้วยส่วนหนึ่ง
ใช่ใช่ใช่เพราะว่าเราชอบแบบนี้แล้วเราคิดว่ากลุ่มที่เป็นกลุ่มเกมเนี่ยเรื่องดนตรีเรื่องกีฬามัน relate กันหมดเลย
มันใกล้ๆกันป่ะ
ใกล้กันอ่ะมันเป็นญาติสนิทกันเลยอ่ะ
เอางี้ในมุมแบบข้อมูลที่หามันอาจจะไม่ได้ฟ้องชัดเพราะว่ามันไม่สามารถที่แบบจะไป track อะไรได้แบบอะไรชัดเจนแต่จากประสบการณ์เรา
ใช่
ก่อนก่อนที่จะทำแล้วก็ทำแล้วก็ตอนนี้ <laughs> เจอมาแบบ
มันมันกลุ่มกลุ่มมันทับซ้อนกันอย่างอย่าง
โอ้ เออ
ไปงาน วาโลที่ผ่านมาใช่ป่ะ
อืม
Master Bangkok
ก็ยังมีคนยังมีคนทำพี่วาอยู่ปะ
พี่ก็เจอเจอก็มีบ้างแต่ก็จะเป็นแบบรุ่นรุ่นใหญ่หน่อยรุ่นที่มีอายุหน่อยใช่ใช่รุ่นที่มีอายุหน่อยก็คือยังเจอนักบอลที่พี่เล่นลีกแฟนคลับด้วยกันอ่ะ ก็มาดูวาโลเหมือนกันนึกออกปะแสดงว่าเขาเป็นสายฟุตบอลแต่เขาก็ดูเกมด้วยเหมือนกันเดี๋ยวนี้อย่างที่พี่แว่นบอกนะมันมันแทบจะเป็นญาติสนิทกันมัน relate กันทับซ้อนกันมันอาจจะไม่ทับกันไม่สนิทอ่ะแต่มันมีส่วนที่แบบ ทับกันอยู่ทั้งเกมทั้งดนตรีทั้งกีฬาพี่มองว่าพวกเนี้ยมันเป็นมันเป็นหลักแฟชั่นเนาะเกมดนตรีกีฬาแฟชั่นมันมันมันเป็นญาติสนิท
เขาเรียกใช้คำว่าแฟชั่นมันอยู่กับทุก industry ได้อะ
ใช่
เออมันมัน combine ได้
แฟชั่นอะอยู่ข้างบนแหละเออเกมดนตรีกีฬาก็ลดหลั่นกันไป
ก็จริง
จ๊อบอะจะแต่งตัวจัดกว่าพี่
ก็ก็ส่วนหนึ่งก็ มันผมเคยคุยพี่วานเรื่องเรื่องนี้จริงๆอ่ะไม่ได้ใช้เขาแต่งตัวจัดใหม่หรอกผมเป็นคนชอบแบบอาจจะดูพูดเหมือนแบบเอาอวยตัวเองนะชอบ outstanding อ่ะชอบไม่เหมือนใครชอบไม่ซ้ำใครเหมือนแบบมันมันจุดเริ่มต้นมันคือผมไม่แข่งเกมใช่ไหมแล้วแบบแค่เห็นว่าใครใส่อะไรแบบซ้ำๆกันอ่ะจะรู้สึกว่าตัวเองอ่ะ
ก็จะไม่ไม่ค่อยเอาละ
เอออยากจะหนีจากตรงนั้นออกมาอะไรเงี้ยในในภาพแฟชั่นนะอันนี้แค่พูดแฟชั่นแบบว่าช่วงนี้มึงใส่กางเกงอะไรกันวะกูไม่ใส่กูจะใส่แบบนี้ รองเท้ามึงต้องใส่แบบเรียบๆกูไม่ใส่กูจะใส่สีอะไรอย่างเงี้ยเออมันจะมีความคิดประหลาดแบบแบบนี้มาตั้งแต่ตอนแรกเริ่มนะโดยที่สิ่งที่ผมซื้อเลือกซื้อมันก็ไม่ได้แบบต้องหมายความว่ามันแพงหรือต้องเป็นแบรนด์อะไรอย่างเงี้ยเลยนะจริงๆโดนถมเลยนะ
ถม
เออก็แบบหมายถึงเพื่อน
ยกตัวอย่างอ่ะ
เพราะว่าเพราะเมื่อก่อนอ่ะใครที่ไปงาน Point Blank อ่ะก็จะแบบเห็นว่างานแลนอ่ะคนมันเยอะ ทีมมันเยอะผู้เล่นมันห้าคนใช่ไหมสิบหกทีมทีก็แบบเกือบร้อยชีวิตอยู่ในนั้นอ่ะคนที่แบบมึงแต่งตัวอะไรของมึงวะ รองเท้ามึงได้เหรอวะเฮ้ยนี่มึงแบบมาแบบน้ำท่วมมาเลยวะเนี่ยอะไรอย่างเงี้ยกางเกงอ่ะคือตอนนั้นอ่ะแม่งยังไม่มีใครใส่แบบกางเกงขาลอยจริงๆแล้วมันก็เริ่มพอผมหลังจากนั้นอ่ะสองสามปีก็แบบโหมึงใส่ขาจำกันทุกคนเลยดิวันนั้นกูใส่นี่มึงหาว่ากูใส่กางเกงอะไรมาวะอะไรอย่างเงี้ยมันก็เริ่มเป็นอย่างเงี้ยบ่อย วันที่ผมต้องใส่แจ็คเก็ตคนก็แบบมึงนี่เริ่มทรงเหมือนแบบอะไรนะอาจารย์เฉลิมชัยเลยนะเนี่ยอะไรเงี้ยวันนี้แม่งใส่แจ็คเก็ตกันทั้งประเทศอะไรเงี้ยก็เลยว่าคือแบบผมก็งงว่าผมแบบกูผิดอะไรวะแต่วันนั้นเราก็แบบเออไม่ได้เอามาเป็นปัญหากับตัวเองเลยขนาดนั้นเราก็หยิบจับอะไรได้เราก็ซื้อ
แสดงว่าถ้ามั่นใจก็จะใส่
เอออยู่ที่ตัวเราแต่จริงมันก็ based on เหมือนพี่บาสเลยของผมอ่ะก็ดูจาก inspiration ที่เราชอบจากคนที่เราชอบจากวงการที่เราชอบด้วย
ของจ๊อบอาจจะมีแบบ artist ที่ชอบแบรนด์ที่ชอบเยอะคือพี่ส่วนมากจะเป็นเป็นช่วงอ่า generation ในการฟังเพลงของพี่มากกว่าเพราะว่าพี่พี่ให้น้ำหนักกับการฟังเพลงค่อนข้างเยอะซึ่งจ๊อบก็รู้ว่าพวกพี่อะดูคอนเสิร์ตเยอะเป็นคนฟังเพลงตั้งแต่ยุคเทปยุคอัลเตอร์สองห้าสามห้า สองห้าสามเจ็ด สองห้าสามเก้าอะไรเงี้ย
nu metal มาเตอร์อาเตอร์อีก
การแต่งตัวของพี่อ่ะพี่อ่ะอย่างที่บอกไปอ่ะว่าพี่ไม่ได้แต่งตัวจัดมากแต่เอาเอาที่ชอบแล้วกัน
เออผมอยากรู้ว่าหน้ามันมีส่วนทำให้พี่แบบ ไกลกับคำว่าแฟชั่นด้วยปะ
ไกลมากแต่เกมเนี่ยยังถือว่าใกล้กว่าแฟชั่นนะ
โอ้
เพราะว่าเกมอ่ะพี่ยังพี่ยังมี พี ซี ของพ่อพี่อยู่ในห้อง Sound Lab เด็กนี้ไม่รู้ว่ามีห้อง Sound Lab หรือเปล่าห้องที่มีมีคอมแบบสามสิบเครื่องอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็จะมีคอมแบบพี่ก็ไปแอบเล่นอย่างเงี้ยอันเนี้ยเรื่องเกมยังใกล้ตัวมากกว่าแฟชั่นอีกนะแฟชั่นนี่พี่ไม่มีอะไรให้เสพเลยนอกจากเจ็ดสีเจ็ดสีคอนเสิร์ตโลกดนตรีใหม่ๆมาหน่อยก็จะเป็นรายการของเบเกอรี่อ่าอ่าแคทเมกาแคชที่เขาจะนำเสนอของโดโจอ่ายุคนั้นจะเริ่มมีโดโจแล้วก็จะเริ่มมีแฟชั่นแล้วมันไม่ได้เป็นแฟชั่นผู้ชายเป็นแฟชั่นผู้หญิงสยามสแควร์
อายุเขาเรียกเรื่อง วาย ทู เค
สายสายเดียว
วาย ทู เค
เอวลอยสายเดียวผู้ชายยุคนั้นก็จะเป็นที่พี่เอาจริงๆนะตอนนั้นที่ที่ดูแล้วรู้สึกชอบแต่แต่งตัวตามไม่ได้แน่ๆลิปออยเสื้อรัดเลยอะลมบจอยลมบจอยเอ้ยนะก็จะใส่
อีใส่มาทัดพี่ทัศน์
อ่าพี่รัฐก็จะใส่แบบ
อ่า
รัดเลยรัดเลย
เลยอ่า
ยุคที่ทาทายังดังอ่ะก็จะเป็นแบบแขนจ้ำมีขอบพี่เห็นนะแต่มันใส่ไม่ได้
เฮียกี่ปีที่แล้ววะเนี่ย
ห้อยห้อยเอาง่ายก็เป็นเสื้อแบบเสื้อทำเลียนแบบของทาทายังของลิปออยอะไรอย่างเงี้ย
มาจากเหมือน duplicate จากศิลปินเลยอ่ะแบบช่วงนั้นใครใครดังก็เอามาขาย
ใช่ รู้ป่ะพี่พี่มีซื้อที่สนามฟุตบอลโรงเรียนโรงเรียนบ้านขึงโรงเรียนของพี่เนี่ยซื้อของก๊อปด้วยเพราะว่าไม่รู้หรอกแท้หรือก๊อปตอนนั้นอะ
คือเสื้ออะไร
เอเลี่ยน
เอเลี่ยนสเก็ตอะ แล้วก็ไม่รู้ด้วยว่าก็แท้หรือก๊อปแต่แล้วพี่รู้ไหมว่ามันคือเอเลี่ยนหรือว่ารู้ว่ามันคืออะไร
ไม่รู้
แล้วทำไมถึงซื้อ
แม่งเท่ดีเป็นหัวหัว
โอ้เอเลี่ยนออก
หัวอ่า
แค่ว่า medium นะ
เออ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 ตอนนั้นนะ
หน้าหน้ายุคนั้นมันมีห้างด้วยปะ
มีมีอยู่ห้างเป็นห้างประจำจังหวัดตอนนี้ก็ยังเปิดอยู่ชื่อว่าห้างนารานาราดีพาร์ตเมนต์สโตร์ซึ่งก็จะเป็นแบรนด์แบบฮาร่าเสื้อเชิ้ตของผู้ใหญ่ใส่อะไรเงี้ยจำ
พวกแอโร่อะไรมั้ย
อ่าแอโร่
เออ
เป็น feel นั้นซึ่งถ้าวัยรุ่นที่ในในโรงเรียนพี่ที่แบบแต่งตัวจัดๆแล้วเท่ในสายตาเรานะตอนนั้นนะเขาก็จะเป็นแบบไอ้หนุ่ม blue jean อะใส่รีวายทั้งตัว
โหแม่ง
มีแค่นั้นเลยอันนั้นคือสุดตารางของพี่นะในความคิดพี่คือโอ้โหแต่งตัวรีวายทั้งตัวนี่คือสุดตารางมาก
ภาพแม่งโคตรต่างกับผมที่กรุงเทพเลยว่ะ
ใช่มันมันต่างเว้ยของพี่อะ
แล้ววะแล้ววันที่พี่ซื้อเอเลี่ยนก็คือ
งงก็ใส่ไปอย่างนั้นแหละ
แพงปะราคา
จำไม่ได้หลักร้อย
หลักร้อย
ถือว่าแพงนะ
โอ้เดี๋ยวพี่มึงเงินหลักร้อยเลยนะ
อุ้ยของแม่อะเสร็จตังหลังตู้ขโมยนะไม่ใช่ขอ
ตอนแรกก็ดีอยู่แล้ว
ซื้อเทปก็ขอเอ้ยไม่ซื้อเทปก็ขอนะซื้อเทปก็ขโมย
ไม่แต่ว่าจุดเริ่มต้นพอซื้อตัวนั้นแล้วมันมีมีโอกาสซื้อต่อหลังจากนั้นบ้างหรือว่า
ไม่มีไม่มีหายวับไปเลยก็ย้อนไปกลายเป็นว่าพอพี่ฟังเอาเตอร์เยอะใช่ปะพอไปมอบูอ่ะไปเจอเพื่อนที่แบบอยู่อยู่หอในชั้นเดียวกันอ่ะแล้วแบบจริตในการฟังเพลงอ่ะก็คือฟังกว้างเหมือนกัน แล้วบางคนก็ฟังวงนอกด้วยบางคนมาจากกรุงเทพแม่งเอาเทปผีจากสะพานพุทธมาให้เราฟังนึกออกปะแบบ
เริ่มแบบโรมิก
เฮ้ยวงอะไรวะวงอะไรวะอะไรอย่างเงี้ยการฟังเพลงของพี่จากวงไทยเป็นแทบจะร้อยเปอร์เซ็นต์มันเริ่มมาแบบเป็นเมืองนอก
ตอนมหาลัย
ใช่ วงแรกเลยนะที่ที่เห็นแล้วเราชอบสไตล์อ่ะที่มีโอกาสได้เห็นการแต่งตัวและชอบสไตล์ก็คือ Limp Bizkit กับ Korn อ่ะเรารู้สึกว่าแบบ โอ้แรปโย่ว่ะแม่ง เออกางเกงแม่งแบบใหญ่อ่ะรองเท้าอ่า Adidas Superstar นะเสื้อตัวใหญ่ๆอะไรอย่างเงี้ยเรารู้สึกว่าแบบเอออันนี้แม่งแม่งแม่งดูแบบแต่งตัวดูสนุกดีว่ะ
พี่เคยเห็นแบบว่าเฟดเดิร์ดแบบลิปิกิตมันใส่เอเลี่ยนแล้วพี่แบบอ้าวนี่เสื้อกูซื้อไปเมื่อตอน มัธยมนี่หว่าที่สนามบาสอะไรเงี้ย
ได้สังเกตอะอาจจะตอนนั้นตอนนั้นสื่อยังไม่ค่อยมีเยอะอะไรอย่างเงี้ยแต่เรา พอเห็นบ้างผ่าน เอ็ม ที วี ผ่านอะไรพวกเนี้ยแล้วก็ผ่านพวกหนังสือ หนังสือเพลงเออเริ่มเริ่มเริ่มรู้สึกว่าแบบเฮ้ยมันมี การแต่งตัวที่เข้ามาเกี่ยววงนี้ทำไมมันแต่งตัวเหมือนกันแบบนี้หมดเลยวะ
อ่ามันมี
อ่า
concept ของมันมันไม่ได้แบบกูไม่ได้นัดกันใส่อ่ะ
ใช่ใช่ใช่
ใจเหมือนวันนี้ที่เราเพิ่งรู้เหมือนกันนะหมายถึงว่าบางอย่างว่าแบบอ้าวสรุปแล้วคือไม่คิดมาตั้งแต่แรกแล้วว่ากูต้องการให้คนเห็นแบบนี้ แต่ว่าวันนั้นนะคือเราไม่มีทางรู้หรอก
ใช่
เออ
ก็อย่างอย่างที่บอกว่าท้าความไปอ่ะวงแรกที่ทำให้รู้สึกว่าแบบเอ้ยดนตรีมันมีผลต่อแฟชั่นหรือการแต่งตัวน่าจะเป็น Limp Bizkit กับ Korn นะที่เวลาเราเห็นได้ชัดนะช่วงสองพันต้นๆนะ ว่าแบบเอ้ยมันมันมันมีการแต่งตัวที่มันดูสนุกสนานและดูแบบดูแปลกตาสำหรับเรานะตอนนั้น
ของพี่บาสก็ถือว่าเพลงล้วนๆเลยนะ
พี่เพลงล้วนๆตอนนั้นอ่ะอืมแล้วของจ๊อบอ่ะ
โอ้
แรก
ของผมเหรอจุดเริ่มต้นอ่ะเอาจริงผมไม่มีอะไรเป็นของตัวเองเลยมั้งรองเท้าผ้าใบคู่แรกอ่ะยังแบบจำไม่ได้ด้วยซ้ำว่าแบบไม่คืออะไรวะอะไรเงี้ยเออไม่มีเลยเพราะว่าคืออันนี้อันนี้อาจจะแบบมันมันอาจจะไม่เกี่ยวแฟชั่นแต่ว่าด้วยความที่ผมมาเป็นลูกคนเล็กแล้วเวลามันมีอะไรอ่ะมันจะไม่ค่อยตกถึงผมไง
ๆจะถึงถึงเจถึงพี่ชาย
อ่าพี่ชายก่อนพี่สาวก่อนด้วยความผู้หญิงเนี่ยอ่าพ่อแม่ก็อาจจะให้เยอะหน่อยผมก็เลยแบบโอเคไม่เป็นไรไม่ถึงกูกูก็ชิวๆก็อยู่บ้านเล่นเกมเออก็แล้วก็อะไรกูขอแค่มีคอมแบบกูอยู่ได้แล้วอะไรอย่างเงี้ยแฟชั่นของผมมันอาจจะเป็นคอมก็ได้นะตอนนั้นอะขอแค่แบบได้เข้าไปคุยเทกับเพื่อนเล่นเคาน์เตอร์ทุกวันเนี่ยแม่งมีความสุขแหละแต่ว่าตอนนั้นที่เริ่มซื้ออะรู้สึกว่า จริงๆมันก็อาจจะเป็นเรื่องเพลงนะแต่ว่าตอนนั้นอะเพลงไม่ได้แบบไกลถึงขั้นฟังเมืองนงเมืองนอกอ่าก็ฟังจากเจแหละเจโหลดอะไรมา BitTorrent ช่วงนั้นอะผมก็ฟังฟังฟังตามแม่งโหลดมาเพลงมิกมัวซัวผมก็ฟังฟังเข้าหูมาหมดอะใช่จนกระทั่งแบบมีช่วงที่ผมจำได้ว่าผมต้องซื้ออะนั่นอะคือครั้งแรกที่ต้องไป เกาหลีนั่นแหละ ที่ไปแข่งอะ
อ๋อ
ใช่ที่ไปแข่งเกาหลีนั่นแหละคือต้องซื้อ จริงๆอะเจอะก็ไปพี่ชายแล้วกันไปตะลอนไปตะเวนเขาก็แบบมีแหล่งมีอะไรของเขาอะ ได้หมดแม่งของ ของเล่นทุกอย่างมันเล่นหมดอะยุคนั้นอะ
อ่า
เออผมแบบ อะไรนะไอ้พวกสติกเกอร์ติดเล่มที่เคยเล่นไหมไม่รู้ลูก
ไม่มี
ไอ้พวกทามิยาไอ้เจโมทุกอย่าง
ไม่มี
เอาหมดโยโย่แต่งกูมีหมดไอ้เจคือแบบ ของเล่นทุกอย่างอะมันไปทุกสายหมดเออผมก็เลยแบบได้ซึมซับเยอะแต่ว่าเรื่องแฟชั่นอะเนี่ยมันมันบีบบังคับให้ผมต้องต้องตัดสินใจละตอนนั้นว่าเฮ้ยกูจะไปเกาหลีเนี่ยกูจะไม่มีอะไรไปเลยได้ยังไงวะเออก็เลยถามเจว่าอ่ะกางเกงอ่ะคุณจะซื้ออะไรอะไรเงี้ยรองเท้าคุณจะซื้อที่ไหนอะไรเงี้ยเจก็นะ
อ่า
ไม่เจเจกินก็ผ่านพุทธแม่งอยู่สองอย่าง <laughs> ตอนนั้นอ่ะ ใช่
แต่ยุคนั้นยังทันสะพานพุทธอยู่นะ
ใช่ผมยังทันผมยังทันผมยังทันก็เลยไปแล้วก็ซื้อรองเท้าคู่แรกเป็น Nike High เออใส่กางเกงขาเดฟสีเทาจำได้เกงขาเดฟสีเทาก็ซื้อที่
อ๋อไฮก็คอสูง
ใช้คอสูง
หุ้มข้อสูงสูงเลย
ลายรุ่นอะไรไม่รู้
ไม่รู้
แล้วก็ไม่รู้แท้หรือเปล่าไม่รู้
มันจะมียุคหนึ่งแม่งฮิตทรงนี้มากเลยนะ
ผมใช่ใช่ใช่ผมก็เลยเลือกที่จะซื้อคู่นั้นเลยเพราะว่าเอ้ยแม่งสวยดีว่ะแบบเป็นสีชมพูไม่เหมือนชาวบ้านอะไรเงี้ยแล้วก็กางเกงก็ซื้อเพราะว่าเป็นแบรนด์ไทยราคาไม่ได้แรงมากประมาณเจ็ดแปดร้อยบาทอะไรเงี้ยก็นั่นคือจุดเริ่มต้นที่
เดฟเดฟด้วยใช่ไหม
เป็นเดฟเป็นเดฟแต่ว่าไม่ใช่ super skinny แต่เป็นเดฟ สีเทาๆคุณอันนั้นอะใส่ไปที่เกาหลี แล้วก็ไปเริ่มซื้อรองเท้าคู่แรกที่เป็นเพิ่งมารู้ว่าไนกี้ซื้อมาเป็นของปลอม เพราะว่า Nike High อะไรมันจะห้าร้อยบาทมาพี่วาหุรัตน์เออผมก็ไม่รู้ใช่ไหม
เชื่อว่าต้องโดนกันบ้างแหละของพี่ของพี่ตลาดนัดเงี้ยเอเลี่ยนไม่มีทาง
ใช่แล้วผมเข้าใจว่ามันแท้มาตลอดนะหมายถึงว่าใส่แล้วคน
ก็เราไม่รู้ไงเออ
เฮียมึงใส่ไนกี้เลยวะโคตรเท่เลยว่ะอะไรเงี้ยกูก็บอกไปได้ไงเพราะกูไม่รู้แต่ดูไม่เป็นอะไรเงี้ยแต่ว่าพอไปเกาหลีอ่ะ ก็ก่อนกลับที่มันจะไป ช้อปปิ้งยอมอะไรที่เรียนดงอ่ะ
อ่า
นั่นแหละคือแวนโอซาคุคู่แรก
อ๋อ
เลือกซื้อแวนละคู่นั้นอ่ะกลับมาจากเกาหลีก็คือ
ยาวเลย
ยาวเลยใช่ครับเพราะว่าซื้อที่เกาหลีตอนรู้สึกว่าจะถูกมากเลยประมาณพันสามมั้ง
อืม
ใช่ใช่อันนั้นก็เป็นรองเท้าคู่แรกที่แบบซื้อเองแล้วก็เป็นของแท้เลยอ่ะ
แต่พี่ว่าไทม์ไลน์จ็อบมันจะเริ่มทับทับกับพี่ละอย่างช่วงที่จ็อบเริ่มใส่มันน่าจะเป็นยุคที่ที่ nu metal มันก็ไปของมันแหละ nu metal ที่แบบใส่กางเกงพวก Dickies อะไรพวกเนี้ยมันเริ่มเริ่มอยู่ตัวละแล้วมันจะมีแนวดนตรีใหม่เริ่มเข้ามาแล้วยังเป็นพวก emo
คือผมมาเห็นแต่ผมไม่ทันอ่ะหมายถึงว่าไม่ทันแต่ง
อ่าเห็นแต่ไม่ทันแต่ง
เออ
มันจะมี emo เข้ามาแล้วพอ emo มา มีบทบาทกับตลาดเพลง mainstream อ่ะพี่ตูนยุคแรกยุคแรกแอบ emo เหมือนกันนะการแต่งตัว
อ่าอัลบั้มแบบว่าพวกแบบยาพิษอะไรเงี้ย
ใช่แล้วก็การแต่งตัวของพี่ตูนว่าทั้งวงนะบอดี้สแลมก็จะมีผลต่อต่อแฟชั่นในยุคนั้นนะถ้าใครจำได้อินดี้ไอเดีย
กางเกงยีนยี่ห้อคนไทย
บอดี้สแลมเนี่ยจะจะทำกับแชปอะไรพวกเนี้ยทั้งวงใส่อินดี้ไอเดียนะ
มาก่อน อันเนี้ยผมก็ไม่เพิ่งรู้ที่บาร์ว่าบอดี้สแลมใส่
ใช่แล้วพี่อ่ะซื้อก็ซื้อตามนะเพราะว่าตอนนั้นโอ้ยแนวเพลงที่ของบอดี้สแลมยังตอบกับเราไง
อ่า
เฮ้ยเรารู้สึกว่าโดนเส้นเรามากอะไรเงี้ยแต่ก่อนต้องยอมรับว่าอินดี้ไอเดียเนี่ยครองครองประเทศจริงๆในในกลุ่มอ่าเดนิมอ่ะและเป็นแบรนด์แรกๆป่ะที่เป็นเป็นยีนแบบยืดอ่ะ
อ่ะยีนยืดก็เรียกว่าเป็นมีผ้าผสม
อ่าอ่า
อ่าสามารถแบบยืดได้
ถัดมาจะเป็นพวกแก๊สโซลีนอะไรพวกนี้เนาะที่มาเริ่มแบบเป็น
ชีมันเดย์ที่ผมบอกอืม
อาชีมันเดย์ก็จะเป็นพวกเดฟเล็กหมดเลยเพราะว่าด้วยกระแสดนตรี
ใช่
ที่เป็น emo เข้ามาไทยก็เริ่มมาเป็นพี่ตูนเนาะ
เซโทส
เรโทรสเปก
ไซบีมันเลต
อ่าโซลินมาเลตเมืองนอกก็แน่นอน emo ครองตลาดของโลก
อืมตอนนั้นก็มาชิคอร์แมนโคตรดัง
เขาแมนซาวซิ่ง
อ่าดังมาก
หลายอย่างเนาะการแต่งตัวการเข้ามาของแบรนด์พวกนี้ก็เหมือนกัน emo จ๋าเลย <laughs> แบรนด์เนี้ยซึ่งเราไปอินโดอ่ะเราเฮ้ยแม็กเบดไม่เห็นในไทยนานมาก
เขาบอกว่าเราไปอินโดแล้วงาน sneaker ซึ่งมันเป็นงานแบบรวมแบรนด์แฟชั่น local แล้วก็มีแบบต่างประเทศที่อินโดนีเซียแล้วมันดันมีบูธ Macbeth ซึ่งเราแบบผมก็คุยมาเชี่ยกูไม่เห็นแบรนด์โลโก้นี้มานานขนาดแล้ว
โอ้สามเหลี่ยมอะเนาะเออที่แบบ
สองอันคู่กันเลย
คือแต่ก่อนใครสาย emo อ่ะกางเกงรองเท้ามันหมวกอะไรพวกเนี้ยคือถ้าคุณใส่แม็กเบดคุณฟังเพลง emo แน่
ภาพจำอีโบลาก็ต้องเป็น Macbeth เออคือแบบไอ้ติงไปในหัวแล้วอะ
รองเท้า
ปีเตอร์
รองเท้าไม่จะเป็นแบนหน่อยนะ
อ่าเฮ้ยแต่แฉบพี่ก็เคยซื้อดิ
ฉับก็มีก็มีซื้อใช่
เพราะผมจำแล้วผมซื้อ ก็เหมือนซื้อตามพี่ด้วยนะ
ใช่ก็ฉับก็ซื้อไอ้
แบบเบอร์ศูนย์สองศูนย์สัตมันจะ
ใช่เวอร์ชันเวอร์ชัน
แบ็ค
ที่เขาทำตอนนั้นคำว่า collab ยังไม่ได้แบบไม่ได้ใช้อ่ะ
มันเป็นเหมือนแช็คว่าเหมือนเหมือนแบบอิสปาย
อ่า
เป็นพรีเซนเตอร์
ใช่พี่พี่ก็ซื้อแบบแฉบไอ้ของบอดี้สแลมละ
ไอ้ผมว่าผมอะซื้อตามพี่บาร์เดียวเว้ยแชป
เนาะ ที่จริงนะเอาจริงนะไล่เรียงไทม์ไลน์มาตอนนี้อย่างที่บอกว่าเริ่มทับกันละ
ซิงละ
อ่ามาเริ่มเริ่มมา sync กับของจ็อบละแล้วก็เริ่มมา sync กับวงการดนตรีณยุคนั้นละ
แปลกป่ะผมมาเพลงมาที่หลังเพราะว่าตอนช่วงแบบสองพันกลางๆจนถึงสองพันสิบต้นๆอ่ะจริงฟังเพลงเยอะมากครับแต่มั่วมากแบบพี่ชายเปิดอะไรกูก็ฟังเข้าหูมาทุกวันทุกวันไปร้านเกมร้านเกมนั่งเปิดอะไรกูก็ฟังฟังฟัง
อืม
ทุกวันไม่รู้ว่าตัวเองอะชอบอะไรแนวไหนจนเพื่อนอะพี่เลาะรั่วมากผมมี nickname นะเพื่อนในร้านเกมจะเรียกผมว่าไอ้จ๊อบ Google ไปถามไอ้อ้วนอีธานก็ได้ไอ้ก๊อฟผมเห็นเลยมันจะรู้แบบเพลงนี้ขึ้นมาประโยคนึงแม่งถามไอ้จ๊อบอันนี้ชื่อเพลงอะไรวะมึง
อ๋อจะ
อ๋อมึงรู้มึงร้องไห้อีกแล้วเหรอวะเนี่ยอะไรอะเออตลกอย่างนั้นอะจนผมแบบเรื่องเรื่องเพลงก็เลยไม่ค่อยมีอิทธิพลฟังได้แต่ชอบแล้วก็ไม่ได้แบบ มีอิทธิพลกับการแต่งตัว จะมาเนี่ยผมว่าเริ่มเป็นพี่บาสคนเดียวที่ผมรู้สึกว่าเป็นอิทธิพลของผมนะก็คือจริงๆผมชอบจัสตินบีเบอร์ช่วงนั้นมันมั่วมากอย่างที่ผมบอกนะสองพันเก้า สองพันสิบอะจริงๆไอ้รองเท้าคู่นั้นอะไนกี้ที่ผมซื้อมาสบันคู่แรกอะจริงก็จัสตินบีเบอร์ทำให้ผมอยากซื้อนะเพราะว่าเขาใส่ Supra ที่มันเป็น high อะ
แต่ก็มียุค
เออ
ยุคไอ้ที่พี่ทักเมื่อกี้ว่ารองเท้าไอ้ high เนี่ยมันจะมี era หนึ่งของบ้านเราที่มันฮิตมากซึ่งก็พี่ตูนก็ใส่นะกับ feel แบบขาเดฟนะแต่รองเท้า high นะ
อ่าใช่
อ่า
ช่วง
ขาเดฟรองเท้า high
ช่วงนั้นมันจะมีที่ผมตามมันจะมี ดี ซี ดี ซี ดังอ่า Timberland ก็ได้ Timberland พี่ตูนใส่ใส่บ่อยเลยเนี่ยพวกพาราเดียม
แต่กางเกงก็ต้องต้องเดฟนะ
อ่าใช่ยัดยัดยัดเข้าไป Supra อ่าไนกี้มันก็มีไนกี้ก็มีแหละแวนผมมีเคยมีแวนที่เป็น
จัด
high ด้วยนะ
โอ้ Vans high อ๋ออ๋อนึกออกเฮ้ยพี่มีอยู่คู่หนึ่ง
เคย
Vans high แต่ไม่ค่อยได้ใส่
ใช่
พอพอใส่พอตัวเองใส่ปุ๊บแล้วรู้สึกว่ามัน มันเทอะทะนิดนึงอ่ะมันรู้สึกแบบ รู้สึกว่าพี่แต่งตัว match กับรองเท้า high ยากอ่ะหมายถึงตัวพี่เองอ่ะ
อ่าผมผมได้เป็นคนงี้พี่เพื่อนที่สมัยเรียนมัธยมหรือมปลายหรือปวชเนี่ยจะทักว่ามึงเป็นคนขาสวยเหมือนผู้หญิงอะผู้หญิงกับเจ้าพูดว่าเหี้ยอิจฉาขามึงว่ะอยากได้ขามึงอะไรเงี้ย
จริงๆด้วยด้วยด้วย genetic ของร่างกายพี่เป็นคนขาใหญ่ขามีมีกล้ามเนื้อน่องแล้วมีกล้ามเนื้อใส่เดฟ
มันจะตัน
ไม่ค่อยอืม
มันจะตัน
ทรงมันไม่สวยอ่ะไม่สวยกับคนขาเล็กใส่แล้วแม่งรู้สึกแบบเชี่ยแม่งอุ้ยอ้ายอ่ะนึกออกปะ
มันมันกูแบบตัวกูแบบเหมือนโลอะโดนโหลดโดนโหลด
มันจะเบียดเบียดอะแล้วแบบไม่เหมาะพี่ก็เลยแบบโอเคเดฟพี่เคยใส่นะเออแต่แต่ใส่ได้แป๊บนึงก็ก็ไม่ไม่ไม่ได้ใส่ละก็กลับมาใส่แบบพวกขากระบอกธรรมดาอะไรอย่างเงี้ย
อ่าตอนแรกแต่ว่าแต่ว่าตัวผมอะเริ่มซื้ออะไรที่เป็นกิจจะลักษณะจริงๆจังก็เห็นจากพี่บาสนั่นแหละตอนนั้นเริ่มเจอกันบ่อยแล้วช่วงสองพันสิบเอ็ด สิบสองกันแล้วก็บอดี้สแลมก็โยกจากอินดี้ไอเดียมาเป็น ซี บี เอส แช็กรุ่นคอลเลคชันแรกคือแม่งแบบ คือมึงต้องมีอะ
มีพอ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 หลุดจากช่วงนั้นอะจ๊อบ พี่จะเริ่มแบบ อยู่ในอยู่ในช่วงที่ทำงานหนักละทำงานเยอะละ
ไม่ได้โฟกัส
ไม่ได้โฟกัสกันในตัวมันก็จะสเปซสปะละมันไม่เชิงสเปซสปะมันอะไรก็ได้ใส่ก็คือแต่งตัวธรรมดาแล้วกัน let's say ว่าอย่างเงี้ยก็คือแต่งตัวธรรมดาเสื้อเชิ้ตตามตามเขาเรียกว่าตามสถานการณ์ตามโอกาสที่ได้ไปร่วมงานหรือว่าออกงานนู่นนั่นนี่แล้วกัน
เอาพี่บาสมีช่วงใส่เสื้อเชิ้ตบ่อย
ใช่ธรรมดาเลยเนาะใช่ไหม คือมันเป็นช่วงที่แบบพี่ทำงานเยอะจริงๆแล้วแบบโอเคเพลงก็ฟังน้อยลง ฟังน้อยลง นะฮะฟังน้อยลง
อยู่แต่กับงานรีวิวรีวิวรีวิวอ่ะ
อยู่แต่กับงานนู่นนี่ จนเริ่มมา เริ่มมาจะมี CuteBoy นี่แหละแล้วเริ่มมาเป็นว่าช่วงวงการเพลงอินดี้ไทยมันเริ่มแบบ
กลับมา
ใช่มันหายแล้วก็หายไปยาวเลยนะแล้วก็มากลายเป็นแบบอ่าพวกพวกที่เคยอินดี้ ก็จะต้องเป็นแนวแบบต้องไปเดบิวต์ที่ค่ายใหญ่แกรมมี่อย่าง Retrospect Sweet Mallet ก็จะไปทีล่านั้นใช่ป่ะ Paradox ก็เข้าไปค่ายใหญ่ใช่ป่ะ
อ่า
แล้วก็ หายอินดี้นี่คือแทบไม่มีตัวตนนะ ตอนนั้นอะแทบแทบ ไม่มีวงไหนที่เป็นอินดี้เลย
น้อยมากน้อยมากมันเป็นเป็นช่วงยุคนี้ที่หลัง
แล้วมัน
emo มันจะเป็นพวกแบบ pop rock ซะเยอะ
อืม
ถ้าวงการไทย mainstream นะ
อืม
pop rock
พี่ก็เหมือนพี่ก็ขาดการฟังยุคนั้นไปอะจนอย่างพี่เองนะจะเอาเท่าที่จำความได้ก็จะเป็นแบบพอมาหลังๆพอเริ่มอ่าเริ่มมีการ stream เริ่มอะไรเงี้ยมันก็จะมีวงแปลกๆมาแล้วแบบเป็นวงที่แบบไม่มีค่าย แล้วทำไมเพลงแม่งแบบ ยอดวิวแม่งเยอะวะอย่างพี่ที่จำได้นะวงแรกเลยก็คืออย่างอย่าง Moving and Cut
อืมอันนี้อินดี้ละ
คือแบบวงเหี้ย
แต่ที่มาก็เกือบจะปัจจุบันแล้วนะ
เกือบใช่ใช่มันจะเป็นยุ่งที่แบบพี่เริ่มแบบเอ๊ะละว่าเริ่มกลับเริ่มรู้สึกว่าเฮ้ยมันเริ่มมีวงอินดี้หน้าใหม่ที่ฝีมือดีๆมา
ไม่แต่ระหว่างทางพี่บาสก็ซื้อแฟชั่นแต่งตัวแต่มันก็หนักไปทางทำงานเสือที่
ใช่ใช่ใช่
ไปต่างประเทศซื้อเสื้อ
อันนั้นก็อันนั้นก็เป็นฟากหนึ่งเป็นแบบหนักไปการทำงานซื้อเสื้อทีมซื้อเสื้อทีมอีสปอร์ตอะไรเงี้ยก็เป็นปกติธรรมดาอยู่แล้วใส่บ้างบอลทีมแมนซีก็ใส่บ้างนึกออกปะแต่ถ้ามันเป็นเกี่ยวกับเกมกับแฟชั่นจริงๆอ่ะก็จะเริ่มมามาเอ๊ะเรื่องมีวิ่งคัดมามีเซฟเน็ตมาอะไรเงี้ยก็เลยเริ่มแบบ
หน่อย
ให้ความสนใจ
กลับมาแต่งตัว
กับกับเรื่องแฟชั่นอะไรเงี้ยแล้วก็มันเป็นไทม์ไลน์ที่เริ่มจะมาคาบเกี่ยว CuteBoy ละ ที่เราที่เราคุยกันเลยแล้วตอนนั้นจำได้ป่ะที่พี่เริ่มไล่มาไล่ฟัง Bomb Attack Safeplanet อะไรเงี้ย
อ่าใช่
ก็เห็น
เราอยู่ด้วยกันตรงนั้น
เห็นเห็นเห็นหลายกลุ่มมากๆว่าแบบสมมุตินะไปดูไปดูวงนี้เล่นที่รังสิตรังสิตก็จะแต่งตัวแบบนี้ไปดูวงนี้เล่นที่รัชดาไม่ใช่แต่งตัวไม่เหมือนกันเว้ย
อืมคนดูนะ
เออคนดูนะแล้วแบบเฮ้ยทำไมวะวงเดียวกันทำไมมันมันถึงไม่เหมือนกันอะไรเงี้ยหรือแม้แต่วงเนี้ยส่วนมากโทนมันจะเป็นแบบนี้ วงนี้ทำไมมันเป็นแนวป่าเลยวะแนวแคมปิ้งเลยวะอะไรอย่างเงี้ยมันก็เลยทำให้เกิดความสนุกในหัวขึ้นมาว่าอยากทำแบรนด์เสื้อผ้าที่แบบเสิร์ฟกับคนพวกนี้แล้วโดยใช้ย้อนกลับไปจุดเริ่มต้น CuteBoy นะโดยใช้ base ของเราที่มีอยู่ก็คือเรามี base ของเกมของ e-sport เนี่ยเพื่อที่ผลิตเสื้อผ้ามาเสิร์ฟกลุ่มคนพวกนี้ที่หลากหลายได้
ภาพผมกับพี่บาสที่งานพอยแบงค์อะทุกครั้งผมไปแบบพี่บาสเกงยีนหัวตั้ง เสื้อพอยแบงค์
ไม่ตอนนั้นทำงานหนักแล้วก็ภาพภาพเราหัวตั้งคือฟีฟ่าลายสามไงตอนนั้นเออมันจะเป็นแบบภาพนั้น
แล้วคือต้องเป็นเสื้องานอะเสื้องานที่บาสไปก็ต้องเป็นเสื้องานเสื้องาน
เสื้อเกมเสื้องานเสื้อเกมเสื้องานไปไปพอยแบงก์ก็เสื้อพอยแบงก์ไปฟีฟ่าออนไลน์สามก็เสื้อฟีฟ่า
คือมันจะคนแบบ นี่อยู่แค่นี้จริงๆ
แล้วก็เสื้อบอล
และที่ผมมาเห็นชัดๆที่พี่บาสเริ่มแบบรู้สึกว่าใช้คำว่าแฟชั่นได้มากขึ้นอ่ะก็อาจจะเป็นอะไรนะหมวกใส่บ่อย
อ่า คือพี่เป็นคนชอบหมวกนะแต่พี่จะไม่ค่อยเห็นภาพพี่ใส่หมวกมากเท่าไหร่แต่พี่จริงพี่ซื้อหมวกเยอะ
อ่าซื้อหมวกเยอะ ซื้อหมวกเยอะอันนี้ต้องย้อนกลับมาหน่อยซื้อหมวกเยอะแล้วพี่บาสก็ใส่หมวกจนแบบเริ่มมีคนถามเริ่มมีคนไปซื้อตามอะไรเงี้ยซึ่งพี่บาสก็ช่วงนั้นชอบใส่เพราะว่าแค่อยากขี้เกียจทำอะไรกับผมปะ
ส่วนหนึ่ง ไม่อยากเซ็ตผม
แต่ใส่จนกลายเป็นแบบ
ถ้าวันไหนถ้าวันไหนไม่เซ็ตผมก็จะใส่หมวกที่จริงหมวกอ่ะพี่ชอบตั้งแต่ตั้งแต่ตอนอยู่หน้าแล้วนะ พี่ไปแบบอยู่น่านเนี่ย โอเคมันไม่มีไม่มีโอกาสที่ซื้อหมวกดีๆ
อ๋อ
พี่
อ่ะ
มีมีครั้งหนึ่งพี่ได้ไปเชียงใหม่กาดสวนแก้วอ่ะพี่ไปเจอหมวกน่าจะร้านก๊อฟแหละขายหมวกชิคาโกบูอ่ะปักเต็มเลย
หลอกนิวอีล่าไม่อีล่าอะ
ผมไม่รู้ปักชิคาโกบูเป็นรูปแบบกระทิงแบบ เจ็ดแค่เท่ชิบหายไปลบเล้าให้พ่อซื้อใบละสี่ร้อยห้าสิบบาทแพงชิบเป๋ง
ซื้อไหม
โอ้โหกว่าจะขอได้อ่ะ
แล้วก็เอามานะ
ได้หายไปไหนแล้วไม่รู้หมวกใบแรกในชีวิตแล้วเป็นทรง snap แล้วก็ปักอ่ะยุคนั้นเป็นงานปักอ่ะปักแบบ แน่นๆอ่ะ
อ๋อมันคือมันมีจุดเริ่มพี่บาสตั้งแต่ตอนยุคนั้น
เออชอบแล้วแบบแต่ก่อนก็ไม่รู้หรอกไอ้โลโก้ คนตีเบสบอลอะไรอย่างเงี้ยชอบอยากได้หมวกที่มันมีโลโก้อะไรแบบนั้น
โก้คืออะไร
เออเพราะเห็นใน เอ็ม วี ของของแกรมมี่บางคนแบบเท่ๆใส่อะไรอย่างเงี้ย
มันเป็นอ่าเป็น costume
ใช่เฮ้ยหมวกอะไรวะทำไมมันมันไม่มีที่ปรับวะมันเป็นหมวก fix size อ่ะ
อ่าที่ข้างหลังข้างหลังมันจะเป็นแบบเป็นเป็นเนื้อเดียวไปเลย
ใช่ไหมเนื้อเดียวแล้วเป็นเป็นโลโก้โลโก้
เห็นจะ มันจะต้องเลือกไซส์นะ
ใช่
อ่ามันจะไม่มาแบบเอ้ยมีปรับแปะแปะแปะ
เป็น fix size เดี๋ยวนี้ก็หายากแล้วนะ
อืมไม่ค่อย
ไม่ไม่ค่อยเห็นละไม่ค่อยเห็นหมวก fix size
ของพี่บาสก็เลยใส่หมวก
ใช่อะที่จริงชอบชอบหมวกแต่มันไม่ค่อยมีโอกาสได้ซื้อ
แล้วรองเท้าอะรองเท้า
แล้วที่จริงพี่กับรองเท้าไม่ค่อยเท่าไหร่
ส่วนรองเท้าพี่บาสก็น่าจะหลังๆผมป้ายยาเยอะนะ
เออเป็นเป็น job ป้ายยามากกว่า
เออแต่เดี๋ยว
เป็น job ป้ายยามากกว่า
เดี๋ยวเขาย้อนของผมแต่ว่า
อ่า
ของพี่บาสที่ชัดๆนอกจากหมวกก็จะมีอันนึงก็จะเป็นไฟถักไอ้ไฟถักนี่คือแบบกูบอกเลยละวงการ
ไฟวัยรุ่น
พังกันแบบทั้งออฟฟิศ
เดี๋ยวก่อนจ๊อบ
อ่า
เดี๋ยวขอตัดกลางคลิปก่อนเดี๋ยวมันจะยาวเกินไป
โอ้โหเรียกว่าเกินไปแล้วมาเนี่ย
<laughs> เดี๋ยวเดี๋ยว
ดูด้วยดูด้วย
เดี๋ยวไปต่อกันตอนสองของ อี พี นี้ฮะ
อย่าทิ้งไปไหนแล้วกัน
ฝากติดตามทุกช่องทางของ CuteBoy ด้วยนะครับผมทุกบ้านนะครับเขาเรียกว่าอะไรวัยรุ่นเขาชอบเรียก
ทุกบ้านทุกบ้านครับผม แดงฟ้าแดงฟ้าม่วง
แดงฟ้าม่วงม่วงคือ
ม่วงคือต๊อกต๊อก
ตับตับ อ๋อเหรอนึกว่านึกว่าทวิช
ไม่พวกคือ Instagram
อ้าว
อ้าวนี่นะแกไม่ใช่ชมพูอ่ะ
กูมั่วอีกอันนี้ แล้วไม่ถูกด้วย
แม่งไม่ถูกสักคน
อ่าแล้วถ้าต๊อกต๊อกอะไรอ่ะ
เขาตอบก็บอกว่าเขาเรียกอะไรอ่ะ
เอาเป็นว่าติดตามทุกช่องทางที่ขึ้นมาในนี้ด้วยแล้วกันครับ
เออแล้วกด subscribe ช่องนี้ของเราด้วย
ครับผม
เพื่อมีแจกรางวัลนะฮะอย่าลืมไปทำคอนเทนต์กันนะครับ หมดแล้วมาละ อี พี แรก
ขอบคุณที่รับชมจนจบนะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบาย